โอเคพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
กับทีมแบล็กนะครับกับภารกิจที่หนึ่ง เริ่มครับ
ตักเลยตักเลย
โอ้เยอะเนี่ย
ไนกี้ย่อลงมาหน่อยใครใส่เดินมาเดินมาถูกแล้วเทเลยเทเทเทเลยเทเทเออ เฮ้ยโกงไอ้กี้เดินมาเดินไปเดินไปทางซ้ายเดินเดินเดินมาเดินมาเดินมา
โดนแล้วเทเลยเทเลย
อีกอีกอีกเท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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าใครใส่เทเทเท เฮ้ยเฮ้ยอย่าใครใส่เพิ่งเพิ่งอยู่เฉยอยู่เฉยโอเคขวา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 อ๋อโอเคโอเค
เทเลยเทเลย
อย่าเทอย่าเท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 โอเค
เยอะ
เดินมาเลยเดินมาเดินมาตรงมา
อยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะโกงอะ ใครสาเดินตรงมา กลับไปกลับไปกลับไป กลับไปเฮ้ย
เฮ้ยใครสา
เฮ้ย โอ้โหเดียวทันเชิงดี
เทเทเทโอเค
อุ้ยโหได้เยอะพี่
ไอ้กี้มา
ได้เยอะ
เทเลยเทเลยเทเลยกลับไปกลับไป
เวลาเดินอยู่นะเวลาเดินอยู่นะครับ
เออ เทเทโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีใครดึงอะไรวะ
ไอ้กี้ลุก
เออ
เหมือนทางซ้ายใช่ใช่
ว่าไม่ใช่อะว่าไม่ใช่ทางนั้นนะ
เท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 ไอ้หาตักมา
ถือว่าคุณทำไปได้ดีมาก
พวกคุณน่ะขี้โกงอ่ะเทเลยเทเทเออ มาตรงมา
โอ้อยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะโกงอะกลับไปกลับไปกลับไป กลับไป
คุณเทเละเทกันเองหรือเปล่า
อ๋อก็ทำได้ใช่ไหม
ทำได้ใช่ไหมอย่างเงี้ย
อะไรนะ
คือทำอย่างนี้ได้ใช่ไหม
เออเตรียมใจอะเตรียมใจเลยนะถ้าเขาพูดคำนี้นะไม่มีหรอกเลยเนี่ยไม่มีหรอกเลยเนี่ย
พวกคุณเจอแน่
นะครับต่อไปครับทีมเลส
ไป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 
ไปไปเลย
ผมบอกให้เทเทเลยค่อยๆเอาไว้ก่อนเอาไว้ เทเลย
เท
นั่นแหละเยอะแล้วเดินมา
เดินมาเดินขวาขวาหน่อยหมุน
ขวานิดนึง
หมุนขวานิดนึงโอ้ย
ไปไป
เออเทเท
โอ้โหคือถ้าฟังผมไม่เต็มเต็มนี่ไปแล้ว
แล้วแป๊บนึงนะแล้วถามหน่อยไอ้คนบอกทางปิดหาเหมือตาไอ้คนบอกทางปิดหาเหมือตา
โอ้โหนี่ยังไม่ทันเริ่มยังวุ่นวายขนาดนี้เลยนะครับเราไปลุ้นกันว่าทีมเลสจะทำได้หรือไม่
พร้อมไหมครับทีมเลส
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว เริ่มเลย
เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับเอาเลย
เทเลย
เทก้มก้ม
เออ
ก้มอีกก้ม
เออ
ก้มอีกก้ม
โอ้ยอย่างเงี้ยเยอะ
ไปไปไป
ไป
ไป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  ไปเลยไปเลยมาเลยมาเลยไปมาเลยเทเท
เทก้ม
เทเทเลยก้มก้มก้มโอ้ย
กลับไปกลับไปกลับไป
อย่างเยอะกลับไปกลับไปเลยเออเออกลับไปมาทางนี้เร็ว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 
อันนี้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 
เร็วเร็วเร็วเดินกลับมากลับมากลับมา
อันนี้อันนี้ เบนมาเบนอยู่ไหน
ไปไปไป
อะไรวะ
เออโอ้โหเต็มถ้วยเลยเต็มถ้วยเลยมาเลยพี่
เต็มถ้วยเลย
ไปไปไป
เต็มถ้วยเลยมาเลยพี่
เต็มถ้วยเลย
ไปไปไป
ไปเร็ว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 
เทก้มหัวเลยก้มหัว
ก้มเลยก้ม
ก้มเลย
ก้มเอ้ย
เบนมาเบนมา
ก็ย่อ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 ตัว
ล้
อย่อตัวล้อล้อย่อตัว
ไหนวะ
ย่อตัวเร็ว
เบนไปหาเออ
เออกลับมา
เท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 
เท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 
เบนมาเบนลุกเบนลุก
วิ่งไปวิ่งไป
เบนมาเบนมา
เร็วเร็วเร็วไปไหนไปไหน
โอ้ยใครเอามาดักวะเนี่ยมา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 
เทเทเทก้ม
เทเทเท
ก้มก้มก้ม
เทโอ้
เก่งมากเก่งมากไปอีกเอาอีกตักอีก
ระวังระวังระวัง
เบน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 
เบนอยู่นี่จ้า
เบนเบนมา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 
สี่ สาม
เบนมาไปไปไปเบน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 ไป
มันเวียนหัวมากแล้วขอบอกนะทีมไม่เห็นสมัครสมานกันเลยอีนี่ไม่เห็นบอกซ้ายขวา
ขอโทษนะ
คุณรู้สึกยังไงครับ
การที่คุณปิดตาอยู่คุณอาจจะคิดว่ามันจะมีทางสู้ได้ แต่ผมเป็นคนเปิดตาครับคุณเห็นโลกความเป็นจริงคุณจะรู้เลยว่ามันไม่มีทางชนะ